ตายจักตายน้ำเพียงจักตายน้ำกัน
คือแบบอันนี้นะตุแบบน้องฟิล์มนี่ทั้งพ่อกับแม่เนาะ พ่อเป็นคนไทย แม่เป็นคนลาวแล้วน้องฟิล์มเนี่ยทั้งแม่เพิ่นบอกมาให้เจ้าเลี้ยงอ่ะน้องหละน้องฟิล์มมา
ขอบใจเด้อ
โดยโดย สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุขู่สุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไล่บ้านเฮาอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเลยเนาะโดยเมื่อพบพ่อก็สาวไล่ได้ไหมนี่กับพี่เนาะก็ เดินทางมาหาน้องฟิล์มเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ก็น้องฟิล์มคนนั่นก็แบบ เป็นทั้ง หมู่น้องหลานน้อยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดย ก็ โดยเนาะเฮาก็ บัดก่อนนะคือว่าสาวไล่ไล่คุยกับเพิ่นเนาะก็เป็นน้องพิมพ์ก็คือว่าเป็นทั้งเพิ่นก็เป็นลูกคนไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยทั้งแม่เพิ่นก็เป็นคนลาวเนาะเป็นลูกครึ่งไทยลาวก็ว่าแม่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยเฮาก็ได้คุยเพิ่นตอนนั้นก็คือว่าเพิ่นนั่งอยู่ทางบ้านน้องหลาน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นหมู่เป็นคู่กันเนาะโดย อันนี้เฮาก็สิมา หาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะก็คือว่าตอนนั้นทั้งสาวไล่ถามกันหลายคู่หลายคนก็คอมเมนต์มาถามมาทางน้องนี่ เป็นคนไทยแบบลูกครึ่งไทยลาวนี่เพิ่นก็อยากฮู้บ้านเกิดหรือว่าที่อยู่อาศัยของพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเลย โดยป้าตอนนี้เฮาก็สิเข้าไปคุยทั้งน้องเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้น้องเพิ่นก็ไม่ตู้ก็คือว่านั่งอยู่ทางเฮือนทางซานเพิ่นเผยเนาะโดยป้าเดี๋ยวไปหาไปส้มกันได้เนาะ โดยเนาะ น้องเพิ่นก็นั่งอยู่กับแม่ตู้สบายดีเด้อแม่ตู้กับน้องฟิล์มเนาะ
สบายดี
โดยโดยโดย <laughs> โอเคเนาะ โดยแม่ตู้กับน้องฟิล์ม แบบอยู่กันสองคนนี่บ่
อยู่สองคนนั่นแหละ
อ๋อ แล้วแม่ตู้นี่ อายุจักปีแล้วแม่ตู้เจ้าน่ะ
เจ็ดสิบปลายเลย
เจ็ดสิบปลาย
โดย
โอ
เจ็ดสิบหก้สิบเจ็ดแล้วเขาและตาก็สิบ่เห็นหงพอได้งมให้หลานกินไปโรงเรียน
โอ้ โอ้
หาก็อยู่มสอง
โดยโดย อยู่กันกับหลานสองคน
โดย
แต่งอยู่โคกินกับแม่ตู้ได้เฮ็ดบ่
โอ้ยเฮ็ดกันได้นึ่งข้าวตื่นมา
อ๋อ
ได้ร้านตักบาทนี่
โดยอีกอย่างน้องก็เป็นผู้ชายเฮ็ดหยังก็บอกข้องตีนข้องมือเนาะ
โดย
อืมเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่ว่าฉลาดกับข้าวกับน้ำแต่ละมื้อ
เป็นอยู่ พอได้กินมาโรงเรียน
อ๋อเป็นกับเด็กหน่อยเนาะ
อ๋อ
โดย
พอได้ซอยแบ่งเบาภาระแม่ตู้เนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมโดยโดย <laughs> กับเฮามาสิกับแบบตะกี้เนาะเฮาก็เห็นน้องฟิล์มเพิ่นนี่เนาะ ไปดิ่นเพื่อนน้องหลาน้อยเนาะเพิ่นเป็นหยังกับน้องหลาน้อย
หมู่กัน
เป็นหมู่เป็นคู่กันเนาะญาติพี่น้องบ่แม่นบ่
ห้องเรียน ผู้นั้นอยู่มสามอันนี้อยู่มสอง
เอาหันแหละเป็นหมู่กันในการไหว้เฮียนเนาะ
โอ้โดย
อืมโดยโดยหากแต่ว่าญาติพี่น้องกันนี่บ่แม่น อืมหมู่คู่กันที่ไปโรงเรียนโรงเรียนนำกัน โดยวันก่อนนั่นกะแบบเฮาเห็นน้องเพิ่นประดินบ้านน้องหลาน้อยเนาะเฮากะได้คุยกับน้องเพิ่น
เออ
ทางน้องเพิ่นก็ว่าว่า เพิ่นน่ะอยู่กับแม่ตู้สองคน
นี่นะอยู่กับแม่ตู้แม่เฮือนกับเฮือนโมเนือนอ้ายน้องนะ
อ๋อ โดย อันนี้นะเฮือนจ้ะบ่อันนี้นะ
เข้าปะหู โดย
เฮือนบ่นี่นะ
เฮือนแหละเฮือนโมเฮือ้นเพียงนั่นแหละ
โอ เฮือนมูลเฮือนคกเฮือนข้าว
โดย
โดยโดย
ว่าก็ตายหลายปีเลยสาวกว่าปีแล้วไม่เท่าก็ได้
ทางผัวแม่ตู้เห็นบ่
โดย
อืมแล้วลูกเต้าจะได้สะแม่
ลูกเต้าเขาก็ไปอยู่ไผอยู่มัน
อยู่ไผอยู่มัน
โดย
แล้วทั้งแม่น้องนี่ได้สะ
ฮะ
แม่น้องฟิล์มนี่
ก็ตายอยู่เมืองไทยอัน บ่ได้อยู่ในนี่
เพิ่นเสียแล้วเนาะโอ้
นี่ลูกบ่ร้ายนะ
เดี๋ยวก่อนแม่น้องฟิล์มสิเสียนะแม่ตู้แม่ตู้ฮู้ได้จังไดว่าแม่น้องฟิล์มเสียแบบนี้นะ
ผู้หนึ่งก็ มีญาติดิเขาไปโอ้
ญาติพี่น้อง อ๋อ
นี่ลูกนี่เขาก็ไปอยู่นครปฐม
โดย
เขาก็ส่งข่าวให้
อืมแต่ตอนนั้นน่ะที่เขาถามน้องฟิล์มน้องฟิล์มว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาวนี่แบบพ่อเพิ่นเป็นคนไทย โอ้พ่อเพิ่นอยู่ใช้สตอนนี้นะ
โตใช้บุ้งเพื่อนเราก็บ่ได้ข่าวบ่ได้ติดต่อมาเลยว่าเป็นอะไร
เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่ อื มโดยโดย
อันนี้อยากไปก็บ่จักทางไป
บ่จักทางไป
ไปก็จักพ่ออยู่ใส่
บ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะตู้เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย แบบอัน พ่อน้องฟิล์มนี่แบบเพิ่นเป็นคนไทยกับแม่นอยู่หักแต่ฮู้บ่ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดหยังอำเภอหยังแม่
จังหวัดสระบุรี
จังหวัดสระ
บ้านคอน
จังหวัดสระบุรี บ้านจองคอน อ๋อโดยโดย อืมเนาะตั้งแต่
โอ้ยทุกข์ยากแต่แม่เขานี่ก็ได้โทรมาหาแม่ว่า
อื ม
คุดคิงขายได้โลสิบบาทโอ
คุดคิง้คาย
ย โดย
โอ
อยู่เมืองไทย้นะถูก
โดย
แล้วก็จะเป็นเป็นไข่เป็นเพียงก็ได้ตายจะตายน้ำเพียงจะตายน้ำไฟ
แบบ คือ คือแบบอันนี้นะตุแบบ น้องฟิล์มนี่ทั้งพ่อกับแม่เนาะ พ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนลาวแล้วน้องฟิล์มเนี่ยทั้งแม่เพิ่นบอกมาให้เจ้าเลี้ยง
แม่เพิ่นเองนี่แหละ
เอาเป็นหยังเพิ่นคือให้มาให้เจ้าเลี้ยงตุ
อ้าวญาติบ่เรียก
ญาติทั้งผัวบ่เลี้ยง ก็เลยมาให้แม่ตู้พี่เลี้ยง
โดย
โอ
ของลูกสาวอยากเอามาบ่อยากเขามาเอามา
้ ลูกสาวอยากเอามาให้แม่ตู้เอง
โดย
อ๋อ
มันบ่มีคนเลยบ่มีไผ
และหลังจากที่ว่าเพิ่นเอามาให้เจ้าเลี้ยงเนี่ยทั้งแม่น้องฟิล์มได้กลับลงไปอีกบ่
กลับเมื่อได้จึงได้ตาย
กลับเมืองไทยอีก
ปีปลายจึงได้ตาย
โอ้แม่น้องฟิล์มกลับเมื่อประมาณปีปลายแล้วแม่น้องฟิล์มก็เลยเสีย
โดย
สาเหตุเพ่ออย่างแม่ตอนที่น้องเพิ่นเกิดเพิ่นเสีย
โอ้ยสาเหตุกลัวเป็นไข่เป็นเพียงว่าผูกคอตายนี่แหละ
อืม โอ้แบบ ไม่ได้มีเรื่องกุ้มใจอีหยังบ่การที่เพิ่นไปผูกคอตาย
ยังแล้วผัวปัดกลัวถึกยาเสพติดเด้
อื
โตมาหาแม่แล้วขุดคิงขาย
ม ก็ว่าง่ายๆกะ
เปิดไปก้นคิงขาย ขี้ดินดากเพื่อสิได้
กะอ๋อ
คิงน่ะสิบสิบบาทโอ
โด้ย
ยถูกยาก
ก็คือแบบ
ใครมาก็บ่มา
อีหยังก็คือแบบอันพ่อน้องฟิล์มนี่ค่อนข้างแบบคนขี้เหล้าเมายา
โดย
อ๋อและก่อนที่ แม่น้องฟิล์มสิ เสียชีวิตหรืออหย่างเพิ่นบ่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่
บ่หรอวะ
โอ
บ่เพื่อ
้ บ่มีเนาะ อืมโดยโดย แล้วพ่อน้องฟิล์มโตแล้วแม่ตู้ก็เล่าให้ฟังบ่ เล่าให้น้องเพิ่นฟัง
โดย
อืม แล้วพ่อตอนนั้นน้องฟิล์มฮู้แล้วความรู้สึกเป็นยังไงล่ะตอนนั้นน่ะเสียใจหรือว่าแบบไร
ก็เสียใจอยู่หน่อยหนึ่ง
เสียใจอยู่หน่อยนึง อืมที่ฮู้ว่าทั้งแม่เอามาให้แม่ตู้เลี้ยงแต่พ่อแม่กลับลงไปแม่บ่ได้เสียเนาะ ก็เสียใจอยู่อืมโดยโดยโดย
โดย
อยู่ร่วมกันสองคนกับแม่ตู้ บัดให้หน้าตะกร้าข้าวน้ำจำปาเลยสตุ
อยู่กินนะปะ
โอ้ยมีผู้เห็ดบ่มีผู้เห็ดก็ให้คนเห็ดได้
อืมให้หน้าตะกร้าน่ะมีเนาะ
มีหากมีผู้เห็ดแม่ก็เฒ่าแล้ว
โดย บ่มีผู้เฮ็ด อืมโดยโดยโดย <laughs> อ่ะบ่มีผู้เฮ็ดแต่แบบคือแม่ตู้ก็บ่มีเพชรไผก็บ่เฮ็ดแต่เจ้ากินข้าวใช่ไหมตุ
เอาเอาขาหน้าแล้ว
เอาข้าวคาหน้า
โดย
โอ้เพิ่นให้ปีหนึงเท่าไรตุ
โดยเลี้ยงหลาน โอ้ยปีสิบชอบนี่แหละสามสิบ
ปีสิบสอง
สามสิบลุมนี่แหละ
อื
กินไปตั้งแต่ซื้อ
มโดย กุ้มบ่
ไม่จะกุ้มและชองปาก กับหลานนี่
อืมเพราะว่ามันเพิ่นก็ให้ปีละสิบสองเนาะ
โดย
โดยโดย แบบให้หน้าตะกร้าแม่ตู้นะถ้าแบบเฮ็ดน่ะเบิด บ่ได้เบิ่งให้หน้าแม่ตู้นั่นไล่ลายบ่เข้า
เวลา
หมอนาดินทราย
หน้าดินทราย
แข็ง
โดยแม่นที่ดินดาก
อื
คันดินดากมันเลิกอันนั่นมันงามแล้ว
ม โดยโดย
นาหายบางใหญ่หนึ่งก็ยังได้สิบชอบ
อืม ได้บ่หลายเนาะ
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็แบบ เพิ่นเอาให้เนาะแบบเจ้าผู้ไปเฮ็ดหน้าเจ้าน่ะเพิ่นเอาให้ค่าหน้าเนาะ
โดย
ประมาณสิบศอก แต่ละปีก็กินนั่นได้เนาะตู้เนาะ
นั่นแหละ
โดย
อื
เรื่องหลานชามหลาน
ม
เรียนหนังสือหนังสือไปเหตุลาเหตุการณ์ได้
โดย อืมแบบคือแม่ตู้เลี้ยงน้องฟิล์มนี่เลี้ยงตั้งแต่หกเดือนจนมาจนฮอดสิบสี่ปีพี่บอกเลี้ยงผู้เดียวเลย
สี่สองพันสิบ ปีนี้เท่าไหร่
อื มแต่ปีสองพันสิบ แต่ปีสองพันสิบ
สิบสองสิบสองปีบ่สิบสามปีปีสองพัน
มาสิบสามสิบสี่เนี่ยเนาะ
โดย
อืมได้อยู่เนาะ กะ เลี้ยงผู้เดียวเลยบ่ตู้บ่ได้มีไผมาเลี้ยงซอยบ่
บ่แล้วลูกก็ไปสู่เมียผู้ผู้
โอ
บ้านนั่นผู้บ้านชัยสะอาดชัยโนผู้
้ มีลูกชายอีก
มีลูกชาย
เพิ่นไปสู้เอาเมียอยู่บ้านใช้สะอาด
เอาลูกชายเพื่อไปสู่เมียทุกข์ยากคือกัน
อื
ไปขีดยางขีดเพียงแล้วไปสู่เมีย
ม โดย
เงินก็บ่มีใช้แล้ว
อื
ลูกหลานไปดับนาเนี่ยโลกก้าวาน
ม
พอได้ซื้อกิน
ก็ได้หกสิบ
พอได้ซื้อกิน
โดยซื้อ
โอ
ได้สิกิน้เล่น
ย
ซื้อส่งเสื้อ
หลาน เอาเงินใหายนี่
อืม มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปลำนาจ้างว่าซั่นมื้อนี้
ไอ้ไอ้ที่
ไปหากะมา
ดำนะ
ไปหากะมา
ได้หกสิบเออ
โดย
วันหนึ่งเท่าไหร่
หกสิบ
วันหนึ่งหกสิบ
โดย
อื
บางมื้อก็ไปหายธง
ม แล้วก็ไปให้ธง
โดย เดือนเจ็ด
โอ
เดือนหกเดือนเจ็ด
้ ก็ไล่ไล่เงินมาแหละซื้อหยังบัดนี้เจ้า
บางทีก็ซื้อโส้งซื้อเสื้อเข้าโรงเรียน
ซื้อส่งเสือเขาโรงเรียน
โดย
โอ้โดยโดยเนาะ
ซื้อเครื่องยามจำเป็น
เพื่อซื้อ
ของในเรือน
แม่ตู้นั่นก็ซื้อชุดหนึ่งให้กุ้มปีน่ะอดเอาว่ะปีหน้าจึงซื้ออีกว่ะมสามหาเงินได้หายทกหายเพียง
อืม โอ้ ก็
กับแม่ตู้นี่แล้ว
หาเงินได้ก็ ซื้อชุดนี่ ชุดหนึ่งนี่ใช่ให้มันกุ้มปีแต่ถ้าขึ้นม้อยอย่างกับปีหน้าซื้ออีกชุดหนึ่ง
โดย
โดย
ปีละชุดว่าซั่นซะ
<laughs> ปีละชุดเลย
โอ
เปลี่ยนบ่มีเลยค่ะส่งกันเสื้อแต่ตัวเดียวเสื้อกะ
้ แบบยังคิดได้ก็แบบ น้องนี่บ่มีเสื้อผ้าเนาะ
โดยโดย
โดย
เสื้อผ้ามีบ่หลาย
มีบ่หลายเลย
โดย
ก็คือชุดนักเรียนกับปีละชุด
ปีละชุด
โดย
ใส่ตอนเช้าตอนแรงซักบ่ ตื่นมาใส่อีกตอนแรงซัก
เออ
ซัก
ก็อยู่ใน
อันเธอซัก
บางมื้อซัก
ตัวเดียวนะเนาะ
ซักทิศหนึ่งนะเสื้อขาวค่ะ
โอ
ส่งอันนี้เลยก็ซื้อนี่
้ อื
นุ่งแต่ขาสั่นเนี่ยบ่มีแนวเปลี่ยนแนวเพียงเงินกับบ่มีแม่ตู้นี่
ม โดยโดย อ๋อโดย แบบคือน้องฟิล์มเนี่ยก็เป็นลูก ครึ่งไทยลาวอยู่ห่างแต่กระทั่งพ่อเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาเนาะหลังจากที่แม่น้องฟิล์มเสียไปเลยเนาะ
โดยโดยบ่ได้ติดต่อนะฉันก็มีและฉันก็เอาไปเป็นคนไทยก็ได้แต่ว่าเพิ่น้บ่ติดต่อ
โอ โอ้ถ้าเพิ่นติดต่อมานี่เพิ่นอยากสมมุติเนาะสมมุติว่าพ่อน้องฟิล์มติดต่อมาเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นอยากให้น้องฟิล์มลงไปอยู่น้ำทั้งแม่ตู้สิยินยอมบ่ให้ไปบ่
โอ้ยไปก็บ่เห็นบ่ได้ให้ไปแล้วเรื่องใหญ่ เรื่องแต่เพิ่นจะไปเองหาทำการทำงานอยู่เมืองลาวนี่เด้ซ่อมแป้งซ่อมเพียงก็ได้
อื ม โดยโดยก็เว้าง่ายๆเนาะแม่ตู้ ถึงสิเป็นพ่อหากแต่พ่อก็บ่ได้เลี้ยงน้องเนาะถ้าเห็นตอนนี้เห็นน้องใหญ่ได้สิมาเอาไปอยู่น้ำแม่ตู้ก็บ่ให้เอาไป
โดย บ่ไปแล้วไปไปแล
อืมเพราะว่าแม่ตู้ก็เลี้ยงน้องด้วยความหักความแพงเนาะตู้เนาะ
้ว
โดย
โดยโดย เจ้าอยู่กับแม่ตู้แต่ละมื้อก็แพงแม่ตู้บ่ลูก
แพง
แพงอยู่
บางมื้อแม่ตู้ก็ ไปหาขุดจิหล่อ
นังมือแม่ตู้ไปหาคุจิรอ
คุดจิหล่อมาให้กินโอ้ยมันเท่า
โดย
อืม
กับเท่าแล้วคุดจิหล่อ
อื
บางคนตกแห้งๆก็ก้น
ม
บางมื้อ
ขี้ถังนี่เจ็บแต่เอิงจนแขนนี่
อืมโดย
ก็เงินสิไปกวดก็บ่มีแล้วก็ สักยาในนี่
อื
ชื่อนะแต่ละเข็มมันก็จะว่าบ่เห็นมาสักยาอีก
ม กะ ก็ว่าง่ายๆเนาะตู้เนาะ
โอ้ยข้อว่าเงินบ่มี
แม่ตู้ก็ถ้าบ่จำเป็นนะก็บ่อยากให้แม่ตู้เข้าป่าเข้าลงเนาะ
โดย
บ่ย
ย่านสมมติว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะแม่ตู้
โอ
โดย
อีกอ้ย่างก็ย่านงูขี้เข็บแมงงอด
ยคุดจีหล่อ คุดจีหล่อมาเลี้ยงหลานไปแข่งผลมา
โดย ในอีกอย่างก็ย่านแม่ตู้พพลาดอหย่างมื่นล้มหั้นนะเนาะตู้เนาะ
<laughs>
โดย
ขนาดแล้วเท่าเลย
อืมอย่าให้แม่ตู้ไปเด้อน้องฟิล์มเด้อเหมือนเด้อ
เจ็ดสิบไป หาเงิน
อืม
บางมื้อก็
เลี้ยงและหลานกันใหญ่
ไปหาธงผู้เดียว
โดยอืมอืมอืม
ได้สี่ห้าสิบก็เอา
โดยได้สำใดก็เอาหลายสำแห้งเอาเฮ็ดไร่เนาะ
โดย
โดย
โดย มีแต่ถ้าแม่ตู้อยากเข้าป่าเข้าลงเจ้าจะให้แม่ตู้ไปเด้อเหมือนเด้อเพราะว่าย่านแม่ตู้หกล้มอหย่างย่าน
โดย
บ่เห็นเนาะยันคนบ่เห็นเนี่ยย่านแม่ตู้ล้มย่านแม่ตู้ลุกบ่ได้เนาะ
โดย
อีกอย่างเพิ่นก็เป็นคนเฒ่าแล้วอายุก็เจ็ดสิบปลายปีแล้วน้องหลาย เนาะคนเฒ่าล่มนี่มันก็คำได้ล่มแต่ก็มันไม่เป็นในนานเศร้าแม่ตู้เอ้ย
โอ้ยล่ม นานเศร้า
โดยแมน
เงินในสิไปกวดหมอก็บ่มี
โดยโดย
มีแต่ซักยาในนี่ซื่อๆ
อื
ทายา
มโดย
อยู่ไปแล้วพอได้เลี้ยงหนึ่งข้าวให้หลานกิน แต่หลานไปดำนาลกกา
อืม โดยโดย
สองมือเลยเด้
ก็คือแม่ตู้กับน้องฟิล์มก็อยู่แบบ สองคนเนาะแบบให้หน้าตะกร้าก็บ่ได้เฮ็ด
โดย
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
มีแต่ให้คนเฮ็ดเนาะ
ไม่ใช่คนเฮ็ด
โดย แต่ให้หน้าตะกร้าเนี่ยมีอยู่
มี
โดย
แล้วแบบ อันแม่ตู้มีลูกแบบลูกป้าลูกลุงลูกหลานแบบลูกของแม่ตู้จะคนจะตุ
โอ้ยบ่ได้ได้หลายก็เสียนำคือว่าที่ได้ตายนำ
โอ้เสียนำ
บ่มีมีสองคนหนึ่งผู้หนึ่งไปสู่เมียบ่มีใครอยู่
โดยเสียชีวิตนำเนาะ โดย บัดให้หน้าตะกร้าแม่ตู้กับบ่มีผู้เฮ็ดบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
อื
มีลูกมีเต้าเฮ็ด
ม โดย มีแต่รอน้องฟิล์มเนาะให้น้องฟิล์มใหญ่เป็นขู่เป็นคนแบบ เป็นบ่าวเต็มตัวกว่านี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
มีครอบครัวกับเบิ่งแม่ตู้คือเก่าลูกเด้อ
โดย
โดยโดยเนาะแม่ตู้กะเจ้าก็คิดใช่ว่าแม่ตู้เคยเลี้ยงจะมาเนาะ
โดย
โดย
ก็อย่าลืมบุญคุณแม่ตู้เด้อล่ะเด้อ
โดย
แม่ตู้บอกอย่างไรเจ้าก็พัง
นี่นั่นแหละบอกหลานนะมิแต่สร้างความดี
โอ้
บ่ให้เฮ็ดคือยาเสพติดก็บ่ให้เฮ็ด
โดยก็แบบเป็นอย่างอืมอยากคิดได้แบบเป็นสิ่งบดีนะเนาะ
ผู้ขาว่านอกนะ โดย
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 เจ้าน่ะบัดผูกในนี่จะคนละบาทสองคนแล้วยังบ่ได้ไปไปใส่มาใส่มิแต่ผูกมิแต่เฒ่าๆเลี้ยงหากินเลี้ยงฮะ
อืมโดยโดยโดย
อันนี้ก็บ่อยากเฮ็ดยาเสพติดและพารับจ้างได้ทำไรก็เอาแม่ว่า
อื ม ก็มีแต่สู้ๆแน่เนาะตู้เนาะ
มัน
โดย
มันพันหาเลยแต่เท่าไรได้ร้อยหนึ่งก็แสนหาเลย
อืม โดยโดย หากแต่อันขออนุญาตถามอีกครั้งเนาะตู้แม่แม่น้องฟิล์มนี่เพิ่นเสียไปนี่ ตั้งแต่เพิ่นเสียกับตอนนี้จะได้จักปีแล้วตู้
เอ้าอันนี้ปีปลายมันแม่นสิบปลายปีแล้วบ่
สิบปลายปีแล้ว
เอามาเนี่ยก็ปีปีปลายแล้วมาแต่หกเดือนแล้วก็ได้ปีปลายเพิ่นจึงตาย
โอ
ที่เขาสองปีเลย
้ ตอนน้องฟิล์มกลับมาหกเดือนแล้วแม่ตู้ก็ได้เลี้ยงน้องฟิล์มประมาณปีปลาย
โดย
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าทั้งแม่น้องฟิล์มเสีย
แม่ โดย
โดย
แล้ววันนี้ทั้งนั้นเสียอะไรแบบโดนว่าเพิ่นได้อันเก็บกระดูกอหยังไปไป อันทำแบบ
โอ้ไปขอหนังสือทูตได้จึงได้จุดนะ ไม่ได้ขอเขาเขาบ่ให้
ไป มีอัน
โดย
เจ้าบ่มีญาติเด้
ไปคอหนังสือทูตมาเลยช่างเฮ็ด
ญาติก็ จูด
ไปจูดไปเผาเนาะ
โดย
โอ้ เอาแบบที่เอาแม่น้องฟิล์มไปเขาไปจูดไปหยังนี่แบบบ่ได้มีญาติพี่น้องไปนำบ่
บ่
ก็แบบ
มีแต่คนเขา
แบบสังกะดีเพิ่นเฮ็ดให้เนาะเพิ่นเอิ้นหยังวะ อืมเพิ่นเอิ้น อืมเนาะที่ว่าไปเฮ็ดใบสถานทูตแหละมีสัปเหร่อเอาไปจูดแล้วก็เพิ่น
โดย
โดย
มอบให้สัปเหร่อ
บ่มี เอ้าบ่มีญาติเด้
อ๋อ บ่มีญาติเนาะอืมแบบอันญาติพี่น้องเจ้าที่ว่าเพิ่นได้มาแจ้งข่าวให้เจ้านี่เพิ่นก็บ่ได้ไปบ่
เป็นแบบหมู่เพื่อน
อ๋อหมู่เพื่อน
คนไปทำงาน
หมู่เพื่อนคนไปทำงานที่เดียวกัน
โดย
แต่เพิ่นโทรมาบอก
โดย
แต่เพิ่นก็บ่ได้ไปนำ
โดย
เพราะว่าไปเฮ็ดใบสถานทูตแล้วเพิ่นมอบให้สัปเหร่อเนาะสัปเหร่อก็คือแบบเกี่ยวกับอิหยังเพิ่นเอิ้นแบบ งานศพงานหยังก็ต้องมอบให้เพิ่นมาซั่นๆเนาะ
เอ้า
โดย
โอ้โดย แล้วเพิ่นเฮ็ดได้เอาลูกเอากระดูกอิหยังกลับมาบ่ตุ
บ่บ่
บ่ได้เอามา
บ่ได้มาเนาะ
ก็คือมอบให้เพิ่นทั้งนั้นเลย
โดย
บ่ทั้งนั้น
อ๋อโดยโดย ตอนตอนแม่ตู้ได้ยินข่าวเลยความรู้สึกแม่ตู้ตอนนั้นเป็นจังไดแม่ตู้
โอ้ยก็คิดฮอดแหละหลานก็ยังน้อย บอกให้ละเข่าสองปีซ้ำ
ก็เสียใจเนาะตู้เนาะ
เสียใจแล้ว
อืมอีกอย่างก็ทั้ง
อยู่กัน
แม่น้องฟิล์มกับพ่อก็บ่ได้เคย ทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะ
บ่จักซ้ำนามาแต่น้อยๆมาปีหกเดือนหกเดือนลูกสาวเอามา
อื ม โดยโดยโดย
มาแล้วก็มาส่งลูกแล้วก็กลับไปอีกกลับไปปีปลายจังหวะได้ยินข่าวว่าเสียตัว
อืม โดย แล้ววันนี้ที่อันเจ้าอยู่กันนี่นอนนำกันกับหลานสองคนนี่บ่
นอนเนอะอยู่กับหลานนอน
อ๋อ
นอนก็ไม่เท่านอน
อืมอันนี้เฮือนเจ้านี่ ได้จักปีละตู้นี่
โอ้ยหลายปีเลยได้เงินตั้งแต่เข้าจักรพรรดิแหละ
บ่อันอันทั้งนั้นได้สามิตุ
พุ่นอยู่ใน เงิน
อันเฮือนหลังน้อยๆได้สะ
เงินไทย
เฮือนไผ่
โดย
ก็คือว่าเฮือนครัวบ่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะ
โดย
โอ
ยามลม้มาก็ย้าน
ยามลมพัดมาก็ย่าน
ย่าน
โดย
พากันโป๊บห้ลานนะโป๊บ
โอ โดยโดย อื
ไปอยู่เฮือนเลยเข้าห้องน้ำเลย
ม มีแต่อันนี้ก็แบบเฮากะ มาเยี่ยมมายามเนี่ยเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนะก็ได้คุยกับน้องฟิล์มอยู่บ้านน้องหลาน้อยเนาะ
โดย
โอ้
เฮาก็อยากมาเห็นครอบครัวน้องฟิล์มเป็นอยู่กิน้อยู่จังไรฮะนะ
โอ เพิ่นไปบ่เออเฉพาะไป
โดย เพราะว่าวันก่อนน่ะก็มีมื้อก่อนน่ะมีงานเนาะน้องฟิล์มเนาะมีงานเพิ่นเฮ็ดบุญแจก
โดย
โดยเฮามาแล้วก็เพิ่นก็มากับน้องหลาน้อยก็เฮาก็เลยอะ เห็นหมู่น้องหลาน้อยเฮาก็คุยบังเพิ่นเนาะ
โดย
คุยแล้วก็น้องนี่ก็ แบบ
ไม่เฒ่าบ่จักไปไสและเฒ่าและตาก็บ่เห็นหงนะ
อืม โดย เฮาก็คุยกับน้องกับน้องแบบเออคุยแบบ คือชีวิตเป็นอยู่น้องนี่น้องก็ว่าว่าบ่มีเนาะอีกอย่างก็อยู่กับแม่ตู้สองคนแน่นะ
โดย
โดยเนาะเฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายาม เยี่ยมมายามก็บ่มีของฝากของต้อนเด้อน้องฟิล์มเด้อ หากแต่จะเอาเงินให้น้องฟิล์มสามพันเนาะไว้ให้น้องไปซื้ออหย่างก็ได้เนาะหรือว่า
โดย
แนวอยู่แนวกินกับข้าวกับน้ำอหย่างก็ได้เนาะ โดยอ่ะน้องละน้องฟิล์มมา
ขอบใจเด้อ
โดยโดยโดยเนาะ
ใช่
ก็น้ำจิตน้ำใจเนาะถ้าเฮามาเยี่ยมมายามกันน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะแม่ตู้เนาะ
เอ อ ให้เจ้ากว้างเจ้าขวางไป
โดย
โดย
ซ้ายกันมีคำปากคำว่าพรปาก
สาธุ โดยโดย
สมได้อยู่ได้กินเนอะ
โดยสาธุเนาะ
อ่า
โดยเนาะว่าจากนั้นก็เฮาก็จะได้ขอตัวเมื่อแล้วตู้เด้อไว้โอกาสหน้าเฮาสิเข้ามาเยี่ยมยามแม่ตู้อีกฮะ
เมื่ออยู่ใส่ อยู่ใส่
ผู้แรกเฮาอยู่บ้านโคก <laughs>
<laughs> เออ
เฮาอยู่บ้านโคกใหญ่แม่ตู้เอ้ย
โอ้
อ๋อโดยฮู้จักอยู่บ่เจ้าเคยฮู้จักอยู่บ่บ้านโคกใหญ่
บ่เคยไปนะ
บ่เคยไปเทื่อโอ้โดยโดยบ่เป็นหยังแม่ตู้เอ้ย
ไป
บ่เคยไปก็ ดีแล้วล่ะเพราะว่าอีกอย่างบ้านเฮากับบ้านเจ้ามันก็ไกลกันคำไปก็คือสิได้จ้างรถแพง
<laughs>
<laughs> โดยโดยเนาะป้าสหขอตัวเมื่อแล้วตู้เด้อ
โดย
โดยโดยสำบายดี
เขาบอก
สบายดี
ไว้เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าสิมาดินน้ำแล้วตู้เด้อ
โดย
โดยโดย
มีของฝากเนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเนาะแม่ตู้เอ้ย
โดย
<laughs> มาเยี่ยมมายามครอบครัวน้องฟิล์มให้พี่น้องเลย โดย เอากับเห็นเพิ่นอยู่บ้านน้องหลาน้อยผู้ใดเนอกก็เลยอยากเข้ามาเบิ่งชีวิตเป็นอยู่ของน้องเพิ่นกับแม่ตู้เนาะ โดยเพราะว่าทั้งแม่ตู้เพิ่นก็ อยู่กันสองคนกับน้องฟิล์มเพื่อนพี่น้องเลยเนาะก็อยู่เฮือนในหลังนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้เพิ่นก็ว่าเป็นเฮือนคกเฮือนข้าวตั้งแต่ตั้งขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องก็หลายฟ้าหลายปีแล้วเพิ่นนะเนาะโดยก็เป็นเฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือนไฟพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่กับหลานสองคน เพิ่นเลี้ยงน้องฟิล์มตั้งแต่อายุหกเดือนพ่อแม่พี่น้องเลย ตั้งแต่เพิ่นสามเดือนเนาะจนฮอดสิบสี่ปีพ่อแม่พี่น้องเลยโดยอีกอย่างทั้งน้องเพิ่นก็ได้เสียแม่ไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือแต่พ่อหากแต่ทั้งพ่อก็เป็นคนไทยแต่เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อ มาหาเลยพ่อพี่น้องเลยเนาะ โดย ป้าตอนนี้เฮาก็มาเยี่ยมมายามทั้งครอบครัวน้องเพิ่นได้เฮาก็จะได้ขอตัวเมื่อพ่อพี่น้องเลยเนาะโดยเฮาก็จะได้ขอตัวเมื่อเด้อพ่อพี่น้องเนาะโดยก็ไปพ้อคลิปหน้าพ่อพี่น้องเลยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวก่อนเนาะ โดยป้าไปแล้วพ่อพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สไลด์กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ